สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จับตาความร้อนแรงที่ข้ามซีกโลกไปที่ทะเลแคริบเบียนนะคะ เมื่อสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์สั่งระดมทหารกว่า หมื่นห้าพัน นาย ประชิดหน้าน้ำเวเนซุเอลา พร้อมคำขู่บุกภาคพื้นดินในเร็วๆนี้ ท่ามกลางเสียงคัดค้านอย่างหนักจากจีนและรัสเซียค่ะ สถานการณ์ในภูมิภาคละตินอเมริกาตึงเครียดถึงขีดสุดค่ะ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งเสริมกำลังเครื่องบินรบ และเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford เข้าสู่น่านน้ำแคริบเบียน โดยอ้างนโยบายกวาดล้างแก๊งค้ายาเสพติดข้ามชาติ ล่าสุดมียอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีเรือในน่านน้ำดังกล่าว พุ่งสูงกว่า หนึ่งร้อย รายแล้วค่ะ ขณะที่ในเวทีโลก จีนและรัสเซียออกมาประสานเสียงประณามการกระทำของสหรัฐค่ะ โดยระบุว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย และแทรกแซงกิจการภายในของเวเนซุเอลาอย่างรุนแรง ด้านรัสเซียยังเตือนด้วยว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของโดมิโนสังหารที่จะลามไปทั่วละตินอเมริกา ส่วนทางด้านประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรของเวเนซุเอลา ก็สั่งระดมพลกว่า สองแสน นาย เตรียมพร้อมซ้อมรบครั้งใหญ่ เพื่อรับมือการบุกที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ แม้นโยบายนี้จะเผชิญกับกระแสคัดค้านทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ แต่สหรัฐยังยืนยันจะใช้มาตรการกดดันขั้นสูงสุดต่อไป เพื่อตัดท่อนน้ำเลี้ยงรัฐบาลมาดูโร สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดค่ะ